สวัสดีค่ะ พบกับมาดูกับปาล์มนะคะ วันนี้จะพาไปดูโฉนดที่ดินอำเภอบ้านไร่ค่ะ เป็นโฉนดนสสามกเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ นี่เป็นที่มุมสูงนะคะคุณผู้ชม มีวิวภูเขาล้อมรอบค่ะ ติดถนนใหญ่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นทางเข้าของเรานะคะ เป็นลาดยางยาวเลยนะคะ มีไฟฟ้านะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนค่ะ นี่ค่ะ มีเสาไฟฟ้าอยู่ที่ข้างหน้าที่ของเราด้วยนะคะ หน้าที่ของเรานะคะ จะมีคลองชลประทานค่ะ ยาวไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีสระน้ำอยู่ที่กลางที่ของเรานะคะ นี่ค่ะ จะซูมเข้าไปให้ดูสระน้ำนะคะ เป็นสระน้ำเล็กๆ น่ารักน่ารักอยู่กลางที่ค่ะ แล้วก็ข้างๆสระน้ำของเรานะคะ จะมีคลองขุดเล็กๆค่ะ เป็นแนวยาวไปเลยค่ะเนี่ย เส้นตรงกลางข้างๆสระน้ำค่ะ คุณผู้ชม นี่นะคะ ที่ลูกศรชี้ไป เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นคลองขุดแบบนี้ค่ะ ยาวไปเลยนะคะ เนื้อที่ของเรานะคะ ห่างจากหาดทรายท้ายเขื่อนกระเสียวนะคะ สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ห่างจากสามแยกด่านช้าง ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ มีถนนเชื่อมหลายสายนะคะ นี่ค่ะ เหมาะสำหรับเพาะปลูกแล้วก็อาศัยก็ได้ค่ะ เพราะว่าลมดีมากๆเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหรือว่าแอดไลน์มาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ